กลับเข้าสู่ผ่าประเด็นร้อนนะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่ที่พูดถึงเรื่องของการที่ยูเครนเนี่ยกล่าวหาว่ากองกำลังของรัสเซียนั้นไปปล้นข้าวสาลีนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยข้อมูลคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันคือเป็นข้าวสาลีจำนวนหกสิบเอ็ดตันด้วยกันจากสมาคมเกษตรที่ยูเครนที่เขตซาโปริเซียค่ะ
อืมหกสิบเอ็ดตันนะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าความจริงนั้นเป็นอย่างไร
หกสิบเอ็ดตันค่ะ อืม
นะเพราะว่านี่เป็นการกล่าวหาแค่ฝ่ายเดียวนะครับ ทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีแผนจะเดินทางมาเยือนประเทศในอาเซียนนะครับรวมถึงประเทศในยุโรปอีกสองประเทศซึ่งวันนี้เนี่ยครับก็มีการออกเดินทางจากญี่ปุ่นแล้วนะครับในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนโดยจะเดินทางไปที่อินโดนีเซียต่อไปที่เวียดนามแล้วก็มาที่ไทยหลังจากนั้นก็จะบินไปอิตาลีแล้วก็ต่อไปที่อังกฤษนะครับผู้นำญี่ปุ่นนั้นเนี่ยจะมาหารือเรื่องสงครามในยูเครนเรื่องเกาหลีเหนือรวมถึงเรื่องเมียนมารวมทั้งสถานการณ์ในทะเลจีนใต้และก็ทะเลจีนตะวันออกเพื่อผลักดันนโยบายภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้างซึ่งมีเป้าหมายเพื่อคานอำนาจการขยายอิทธิพลของจีนนะครับ นายคิชิดะฟูมิโอ ฟูมิโอคิชิดะเนี่ยนะครับก็จะเดินทางมาถึงประเทศไทยเนี่ยนะครับในวันที่หนึ่งพฤษภาคม แล้วก็พบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในวันที่สองพฤษภาคม ซึ่งเขาเนี่ยเคยเดินทางมาเยือนประเทศไทยครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็เคยเจอกับพลเอกประยุทธ์ครั้งหนึ่งแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตอนนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศนะครับแล้วก็คราวนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่จะเดินทางมาเยือนไทยในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี สื่อมวลชนญี่ปุ่นนั้นรายงานเนี่ยครับบอกว่าผู้นำญี่ปุ่นไทยนั้นจะลงนามในความตกลงการส่งมอบยุทโธปกรณ์แล้วก็เทคโนโลยีการป้องกันประเทศด้วยนะฮะซึ่งจะเปิดทางให้ญี่ปุ่นสามารถขายอาวุธและถ่ายทอดเทคโนโลยีทางทหารให้กับประเทศไทยได้ ตามกฎหมายป้องกันประเทศของญี่ปุ่นข้อตกลงดังกล่าวจะอนุญาตให้กระทรวงการป้องกันประเทศกองกำลังป้องกันตนเองและเอกชนญี่ปุ่นมีความร่วมมือด้านกลาโหมการป้องกันประเทศรวมทั้งถ่ายทอดเทคโนโลยีและจำหน่ายอาวุธให้ประเทศคู่สัญญาได้แต่หากว่าประเทศคู่สัญญาจะนำยุทธภัณฑ์ของญี่ปุ่นไปขายต่อให้ประเทศที่สามจำเป็นต้องได้รับการยินยอมจากญี่ปุ่นก่อน สื่อญี่ปุ่นรายงานนะครับบอกว่าไทยนั้นสนใจเครื่องบินลาดตระเวนของญี่ปุ่นแล้วก็เครื่องบินกู้ภัยทางทะเล เมื่อทำข้อตกลงดังกล่าวร่วมกันแล้วเนี่ยทั้งสองชาติก็จะหารือถึงความร่วมมือระหว่างกันได้ ญี่ปุ่นได้ทำข้อตกลงดังกล่าวกับฟิลิปปินส์กับเวียดนามมาเลเซียและอินโดนีเซียไปแล้วซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วด้วยเหลือเพียงประเทศไทยประเทศเดียวซึ่งเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการปิดล้อมเพื่อรับมือการขยายอิทธิพลของจีนนี่คือข้อมูลนะครับจากทางด้านสื่อของญี่ปุ่นนั้นรายงาน ซึ่งนอกจากที่บอกว่ามาประเทศไทยแบบนั้นแล้วเนี่ยส่วนของอินโดนีเซียนั้นก็จะไปหารือการประชุมผู้นำชาติเศรษฐกิจก้าวหน้าหรือว่า จี ทเวนตี้ ที่อินโดนีเซียนั้นเป็นเจ้าภาพที่จะมีการประชุมเนี่ยในเดือนพฤศจิกายน
ค่ะ
ส่วนที่เวียดนามนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นจะเป็นพูดถึงเรื่องของฐานการลงทุนแห่งใหม่ของชาวญี่ปุ่นเพราะว่าเวียดนามนั้นเนี่ยเป็นแรงงานต่างชาติจำนวนมากนะครับที่สุดที่อยู่ในญี่ปุ่นแล้วก็เป็นกลุ่มของผู้ฝึกงานทางเทคนิคด้วยนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยของญี่ปุ่นนั้นเนี่ยหลังจากเยือนอาเซียนเสร็จเนี่ยก็จะไปเยือนอิตาลีแล้วก็ไปเยือนอังกฤษก็อย่างที่บอกนะครับก็คือการที่จะไปพูดคุยเรื่องของปัญหาในยูเครนรวมถึงถ้าในอาเซียนนั้นก็คือเรื่องของจิ๊กซอว์สำคัญในการที่จะปิดล้อมจีนในการแผ่ขยายอิทธิพลในภูมิภาคนี้แหละครับ
ขณะเดียวกันนะคะวันนี้มีการเปิดเผยค่ะจากคุณธนกรวังบุญคงชนะนะคะบอกว่าทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเนี่ยยังคงติดตามเรื่องของความก้าวหน้าความพัฒนาการหารือกันคือก่อนหน้านี้เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคณะธุรกิจจากสภาธุรกิจสหรัฐแล้วก็อาเซียนได้เดินทางมาพบกับทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและปรากฏว่าสิ่งสำคัญเลยเนี่ยมันคือเรื่องของการมีส่วนร่วมกันกับภาคส่วนต่างๆในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจรวมไปถึงเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนต่างประเทศตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากขณะเดียวกันนะก่อนหน้านี้ทางด้านของคณะนักธุรกิจจากสภาธุรกิจสหรัฐแล้วก็อาเซียนเนี่ยชื่นชมการทำงานของรัฐบาลแล้วก็ยินดีสานต่อความร่วมมือที่ใกล้ชิดระหว่างกันนอกเหนือจากนี้ค่ะประเด็นตรงนี้มันสะท้อนว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในเรดาร์ของนักลงทุนภาคเอกชนสหรัฐเพราะว่าเห็นถึงศักยภาพทางเศรษฐกิจของไทยและก็สนใจที่จะลงทุนในประเทศไทยแสดงเห็นถึงความเชื่อมั่นในภาคเอกชนของสหรัฐต่อเศรษฐกิจไทยทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ได้มีการขอบคุณนะคะทุกภาคส่วนเลยแล้วก็บอกว่าอยากที่จะให้ไทยเนี่ยพร้อมที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีสำหรับการดำเนินธุรกิจรวมไปถึงรัฐบาลไทยให้ความสำคัญด้านเศรษฐกิจการลงทุนระหว่างไทยกับต่างประเทศพร้อมกับการเสริมสมรรถนะด้านการแข่งขันแล้วก็ยืนยันในเรื่องของการพัฒนาความเชื่อมโยงเสริมศักยภาพในภูมิภาคด้วยค่ะ
ในขณะที่มีความเคลื่อนไหวจากอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ครับคุณภูสิทธิ์รัตน กุลเสรีเรืองฤทธิ์นะเสรีเรืองฤทธิ์ ก็บอกว่าตามนโยบายของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ได้มอบหมายให้ทางด้านกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยครับสำรวจลู่ทางและโอกาสการส่งออกสินค้าไทยในประเทศต่างๆอย่างต่อเนื่องล่าสุดได้รับรายงานจากทางด้านคุณสุปราถนากมลเวชผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศนครชิคาโกถึงโอกาสการทำตลาดสินค้าอาหารที่ทำจากพืชเพื่อเจาะกลุ่มผู้บริโภคชาวสหรัฐโดยเฉพาะผู้บริโภคกลุ่มที่ให้ความสำคัญด้านสุขภาพและก็ความรับผิดชอบต่อสังคมสิ่งแวดล้อมและก็สวัสดิภาพของสัตว์ที่กำลังเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งนี้เนี่ยมีแนวโน้มดังกล่าวนั้นมีข้อมูลยืนยันจากสมาคมเนี่ยนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยยอดค้าปลีกจำหน่ายอาหารทำจากพืชของปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่าเพิ่มขึ้นถึง หกเปอร์เซ็นต์ โดยในกลุ่มสินค้านมจากพืชเนี่ยครับยอดขายเพิ่มขึ้นแต่ระดับ สองพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐหรือคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มโปรตีนจากพืชหรือว่าปัจจุบันคิดเนี่ยเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของยอดค้าปลีกนมทั้งหมดส่วนนมจากสัตว์มีมูลค่า สองร้อยหกสิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐลดลง สองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ชีสจากพืชโยเกิร์ตครีมเทียมเนยและก็ไอศครีมล้วนมีการเติบโตมากกว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสัตว์ขณะนี้เนี่ยนะครับเนื้อจากพืชเฉพาะแพ็คใน บรรจุภัณฑ์นั้นเนี่ยในปี หกสี่ สัดส่วนตลาดค้าปลีกเพิ่มขึ้นถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครัวเรือนซื้อเนื้อสัตว์จากพืชเพิ่มขึ้นเนี่ยครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนยอดขายของสัตว์เนื้อสัตว์จากพืชขยายตัว เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นคือหมายความว่าคนเนี่ยนะครับต้องการโปรตีนที่เกิดจากพืชเนี่ยมากกว่าจากสัตว์นั่นเองนะครับนั่นคือในตลาดของสหรัฐอเมริกานะครับดังนั้นเนี่ยก็บอกว่าเมื่อกระแสความนิยมการบริโภคเป็นแบบนี้เนี่ยครับคุณภูสิทธิ์ก็บอกว่าการขยายตัวของตลาดบริโภคอาหารทำจากพืชถือเป็นช่องทางและโอกาสให้แก่ผู้ประกอบการสินค้าอาหารไทยในการขยายตลาดไปยังสหรัฐแต่สินค้าอาหารทำจากพืชของไทยควรเลี่ยงเข้าไปแข่งขันกับกลุ่มอาหารทำจากพืชพื้นฐานที่ผู้บริโภคอเมริกันคุ้นเคยและเป็นสินค้าที่มีผลิต ในประเทศสูงเช่นไส้กรอกฮอทดอกเบอร์เกอร์เนื้อลูกชิ้นและเนยทั้งนี้ควรนำเสนออาหารและเครื่องดื่มทำทำจากพืชเช่นเครื่องดื่มนมมะพร้าวและนมถั่วชนิดต่างๆอาหารปรุงสำเร็จรูปพร้อมรับประทานทำจากพืชหรือว่าธัญพืชอาหารทะเลทำจากพืชและอาหารผู้บริโภคกลุ่มวีแกนซึ่งผลิตจากขนุนและหัวปลีกล้วยซึ่งมีโอกาสเจาะตลาดได้
ค่ะ
นี่ฮะนี่คือแนะนำจากทางด้านกระทรวงพาณิชย์นะครับว่าเราจะเจาะตลาดสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็คือสินค้าเนี่ยนะประเภทโปรตีนนั่นแหละแต่ทำจากพืช
อืม ค่ะ
นะฮะ
พูดถึงเรื่องของสินค้าเกษตรแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวเขาบอกว่ามีข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าเดี๋ยวพอหนึ่งพฤษภาคมจะมีการยกเลิกมาตรการ Test and Go แล้วก็ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยประเทศมีการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเต็มรูปแบบประมาณหนึ่งร้อยสี่ประเทศด้วยกันมีการคาดการณ์แบบนี้ว่าในช่วงของไตรมาสที่สองแล้วก็ไตรมาสที่สามของปีนี้เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวที่ไทยเฉลี่ยเดือนละไม่ต่ำกว่า สามแสน คนแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าในเรื่องของเม็ดเงินต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมีการสร้างเม็ดเงินต่างๆเกิดขึ้นอย่างสร้างรายได้ตลาดต่างชาติเที่ยวไทยเนี่ย สองจุดสี่ แสนล้านบาทด้วยกันตลาดไทยต้องมีการฟื้นตัวการท่องเที่ยวฟื้นตัวหรือถ้าเกิดว่าเป็นรายได้ตลอดทั้งปีเนี่ยก็จะมีโอกาสแตะไปถึง เก้าแสนล้านบาทด้วยกันส่วนเรื่องของการเตรียมพร้อมของธนาคารเนี่ยนะคะก็จะมีทางด้านของต่างชาติมาที่ไทยนะก็จะมีจุดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างๆเรื่องของการสนับสนุนผู้ประกอบการต่างๆส่วนคนไทยไปต่างประเทศนะก็จะมีการเปิดบัตรเครดิตในรูปแบบใหม่ด้วยค่ะ
ช่วงท้ายของรายการนะครับคุณผู้ชมครับ โคแล้วก็กระบือนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงที่มนุษย์นั้นเลี้ยงไว้ใช้งานนะครับก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่สร้างคุณประโยชน์แต่ว่าไม่ว่าสัตว์หรือคนก็ล้วนแต่ รักชีวิตทั้งนั้นนะครับการไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์จึงถือเป็นบุญใหญ่และก็เป็นการให้ชีวิตแก่ผู้อื่นสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงมีนโยบายไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์เพื่อนำไปให้คนตาบอดที่เป็นเกษตรกรและก็ครอบครัวเลี้ยงโดยโคกระบือที่ได้รับการไถ่ชีวิตผู้เลี้ยงจะต้องไม่นำไปฆ่าหรือว่าขายซึ่งลูกที่เกิดจากโคกระบือคนตาบอดและครอบครัวสามารถเลี้ยงไว้เพื่อจำหน่ายได้การส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำจึงเป็นการเปลี่ยนคนพิการจากภาระให้เป็นพลังสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยได้เดินทางไปมอบโคกับกระบือเนี่ยครับให้คนตาบอดที่เป็นเกษตรกรแล้วก็ครอบครัวในจังหวัดบึงกาฬจังหวัดหนองคายจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดพะเยาจังหวัดแพร่เชียงรายลำพูนแล้วก็ลำปางรวมถึงจังหวัดน่านและก็แม่ฮ่องสอนเป็นจำนวนหนึ่งร้อยครอบครัวครับมอบให้เนี่ยครอบครัวละสองตัวรวมทั้งสิ้นเนี่ยก็คือสองร้อยตัวซึ่งคนตาบอดจะนำไปเลี้ยงเพื่อผลิตลูกเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปอย่างไรก็ตามขณะนี้ยังมีคนตาบอดอีกจำนวนมากครับที่ต้องการขอรับโคกระบือไปเลี้ยง สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมเนี่ยนะครับร่วมบริจาคสมทบทุนเพื่อไถ่ชีวิตโคกระบือให้รอดพ้นจากการเชือดของโรงฆ่าสัตว์โดยท่านสามารถร่วมทำบุญด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยเนี่ยครับขึ้นอยู่หน้าจอนะคุณผู้ชมสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชีก็ หนึ่งศูนย์สาม แปด สี่เจ็ดสามสามหนึ่ง หก ประเภทบัญชีกระแสรายวันชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยหรือว่าท่านผู้ชมนั้นเนี่ยจะไปไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็แจ้งให้สมาคมเนี่ยไปรับมอบเพื่อนำไปมอบให้กับคนตาบอดและก็ครอบครัวเลี้ยงเป็นอาชีพให้คนตาบอดได้รายได้ก็สามารถติดต่อสมาคมได้ครับทางแอปพลิเคชัน Line ไอ ดี นะฮะคือ แอท ที เอ บี ซี สองศูนย์หนึ่งหก นะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงมุมจอด้านล่างนะครับคุณผู้ชมครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก หรือติดต่อที่ศูนย์ประสานงานสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย หกสิบสามทับสามเจ็ดสี่ หมู่ที่ หก ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพราะว่านี่เป็นการทำบุญใหญ่ในการให้ชีวิตใหม่แก่โคกระบือและก็ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนตาบอดมีงานทำที่มั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนครับ
แล้วก็ท้ายสุดนี้นะคะเชิญชวนคุณผู้ชมด้วยนะคะเดี๋ยววันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้เนี่ยนะคะก็ทาง TOPNEWS ของเราเนี่ยก็จะมีการดีเบตค่ะสี่แคนดิเดตผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคือคุณสกลทีคุณสุชัชวี พลตำรวจเอกอัศวินแล้วก็นาวาตรีสิทธาด้วยกันคือสี่ท่านนี้นะจะมาดีเบตกันสดๆเลยฉะนั้นเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะลงทะเบียนแล้วมาเข้าชมติดขอบเวทีได้รับจำนวนจำกัดเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้เลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 นะคะก็สามารถโทรเข้ามาจองสิทธิ์กันได้ค่ะ
เกาะติดศึกชิงผู้ว่ากทม TOPNEWS ขอเชิญชม การดีเบต สี่ แคนดิเดตชิงผู้ว่ากทม ผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขสามสกลทีพัทยกุล
มันจะสามารถรวมคนที่เขา คิดต่างกับเราแต่ว่าอยากทำกรุงเทพให้มันดีแล้วถ้าเราเอามาทำเนี่ยมันจะทำให้กรุงเทพเนี่ยมันดีขึ้นกว่านี้ได้
หมายเลขสี่สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
จะเปลี่ยนสามเรื่องใหญ่ นะครับเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนเมืองเปลี่ยนอนาคต
หมายเลขหกพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
เรารับหน้าที่มาทำตรงนี้แล้ว ผมเนี่ยถ้าถ้ามีหน้าที่จะทำอะไรก็อยากจะทำให้มันดีที่สุด
หมายเลขสิบเอ็ดนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารี
ผมจะทำในสิ่งที่ผู้ว่ากทมไม่เคยทำ
งานนี้มีเดือดแน่เพราะคงไม่มีใครยอมแพ้ใครแต่สุดท้ายใครจะเข้าป้ายต้องจับตา เสาร์ที่เจ็ดพฤษภาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ลงทะเบียนเข้าชมแบบติดขอบเวทีจำนวนจำกัดโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาและออกอากาศสดทางสถานีข่าว TOPNEWS ห้ามพลาด
เอาละค่ะนะคะก็อย่าลืมโทรเข้ามา ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 นะคะแล้วก็ทั้งหมดนี้คือผ่าประเด็นร้อนนะคะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ